อ๋อผมลุยแล้วกัน นี่ก็มาอ่ะอีกมันก็ยังกลับหัวอยู่ดี เดี๋ยวผมไปหาวิธีพลิกมันแล้วกัน นะฮะ11 ซอง 5 6 7 8 9 10 11เมื่อวาน SR ออกไปแล้วนะ ถ้ามันกล่องเดียวกัน <laughs> ไม่น่าจะออกอะไรแล้วล่ะ ลุ้น AR เด็ดๆ อะไรก็แล้วกันหรือใบทองนะลุ้นใบทองครับ ใบทองลุ้นได้ <coughs> ลุยกัน มาแล้วขอบแบบวับ แคปไซจิ เห็นนะ ผมจะ mark จุดไว้หน่อยบลอสเตอร์ครับ เมื่อวานก็มาแล้วไปนี้ พามอด เฮลาคลอส ออกอะไร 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 R ว่ะ การ์ด R ครับ เคลฟฟี่ <coughs> อันนี้ลงไปก่อน โอเค เอาไว้ตรงนี้เนาะไว้ตรงนี้ โอเค <coughs> เราไปตีลังกา ไฟล์ดี <coughs> มันยังหามุมเหลี่ยมที่มันถูกใจไม่ได้เลย โอเค นี่มันแนวนอนแล้วใช่ไหม โอเค กลัวมันจะเป็นแนวตั้ง หรือเปล่า เดี๋ยว โอเค อันนี้นอนอยู่ โอ้ย งงกับตัวเอง ไม่น่ามีแล้วทามันทูล่า คางเงโบสึ โลตอม ฟอริทอส หมุนนิรภัยตัดติดหิน <coughs> ช่วงนี้อากาศไม่ดีฮะ โอ้โหเจ๊แอมก็อายยับ เขาว่าจะหนาวขึ้นเนาะ ไม่รู้เหมือนกัน หนาวขึ้นแต่คงไม่เท่าตอนอาทิตย์นู้นก่อนปีใหม่อ่ะ มีวิบวับ โบจิ <coughs> คอย เดวิล มาฟิทีฟ อู SR เปล่า เอ้ย ไม่ใช่ เป็น RR ครับ RR อะไรวะ ชิงวานไนเดอร์ โอ้ โอ้ ได้แต่บอกคำเดียวว่า เฮ้อ วานไนเดอร์ มาทำไม <coughs> ต่อครับต่อ เอ๊ะวันนี้แกะง่ายเว้ย เมื่อวานกรีดยับ ไม่มีครับ โบจิ ลักกี้ <coughs> อูเดปโป มิคารุเกะ คาเอเดะ วันนี้ได้ไอ้ศาสตราจารย์ฟูทู SR ไป ราคาที่ญี่ปุ่นประมาณ 3,000 นะ เมืองไทยไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไรเลย ใช้งานได้หรือเปล่า น่าจะการ์ด อารุคุจิระ แรคอย คินุกิดามะ วีวียอง ไม่ใช่เว้ย มาอีกใบฟาบรอยล้อเหล็ก เจ้าช้าง รอยล้อเหล็ก <coughs> แม่ แต่มีไรดอนมันออกไปแล้วไง มันก็ได้พวกนี้แหละ <coughs> โตชิโดริ มันไม่ใช่หรอ ใช่อันนี้หรือเปล่า โตชิโดริ ไม่มี AR เว้ยทามันทูล่า สลีป โอโคริซารุ สีเหลือง หมัดเมา ฟอเรทอส เทเบิลซิตี้ โอ้ ไม่มีราคา <coughs> ฉีกดีๆ โอ้เป็นรอย <coughs> น่าจะ AR ละ ขอบดำ โนโนะคุราเกะ คอย อ้าว อิคิริงโกะ โยคุบาริสึ ว่ะ ดูผิด พามอด เพอร์มอด มาอีกใบ การ์ด R ดูผิดนะครับ ดูผิด นึกว่าขอบด้าน ถ้าขอบด้านนี้มีลุ้น แต่มันต้องมี AR บ้างดิวะ หรือว่าจะสวย <coughs> ทองไหมไม่ทอง การ์ด R แน่ แคปไซจิ ขอบมันวาวขนาดนี้ ฟราเบเบ้ ลักกี้ อิเล็กทริกเจเนเรเตอร์ นี่ได้5 บาท 10 บาท อ้าว ฟูทู งานวิจัยศาสตราจารย์ฟูทู <coughs> มาอีก3ซอง จะเฮงหรือเปล่า ยังหาซื้อโคโคลิไอ้มดแดงไม่ได้ เขาเปิดกันหึมๆ การ์ดอาอีกใบครับ โบจิ บรอสเตอร์ โรตอม เฮาจิระ การ์ดอาโอโนะ โยซารุ <coughs> หนึ่งใบ เฮ้อ สองซองสุดท้าย พรุ่งนี้วันศุกร์แล้วต้องไปซื้ออีกนะฮะ เพราะว่าลดราคา100 เดี๋ยวจะดวงนะโอ้โห ไม่มีวัคคาเนซุมิ <coughs> เดวิล แรคอยอ๋อไฮเปอร์บอล สลีปเปอร์ โอ้โหเอ้ย ไม่ได้นั่นเลยอ่ะ ไออะไรนะ เปปเปอร์ อะไรวะ เออ เปปเปอร์อยู่ชุดนี้ไม่เหรอ มันไม่ได้เลยวะ เปปเปอร์ธรรมดาก็ยังดีนะ50 บาท โอ้ไม่มีเว้ย โอลาทีฟ แมนคี โคฟูไร โอ้โห ริคุคุราเกะ แฮปปี้นาส อันนี้ชุดนี้เค็มนะดีได้ SR เมื่อวานมา AR ได้ใบเดียว โห แสดงว่าไอ้ที่เหลืออาจจะมี AR แต่ว่าไม่มีประโยชน์ ได้ RR มา2ใบ รอยล้อเหล็กกับวานไนเดอร์นะครับ แล้วมีฟูทูการ์ด R ไม่มีอะไรละ จบไว้แบบเค็มกริบเอ้ยเค็มปี แล้วก็เงียบกริบ เท่านี้ครับ พรุ่งนี้ว่ากันใหม่